กี่นาทีป้าตุ่ม
วะ
สามยี่หวาเอ้ยตื่นตื่นตื่น
เดิน
ยี่หวาตื่น
เดิน
ตื่นเร็ว <laughs> ยิ้ม
ยิ้ม
<laughs> มาดูแม่เอากล่องมาถ่ายยิ้มไหม <laughs> ยังว่ายิ้มอีก
ยิ้มวะยิ้ม
ยี่หวาเอ้ยตื่น
ยังยิ้มอยู่เลยนะ
ตื่น ตื่นแม่ยี่หวาตื่นกินนม
เดิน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 เยี่ยว
เร็ว ตื่นกินนมแม่ยี่หวาเอ้ย
เดินเยี่ยวเดินเยี่ยว
ตื่นตื่นตื่น
เดิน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 
โอ้ยนอนดีละวาย เด็กปุ๊กกินนม ตื่นแม่
เอา ขนาดเอาแสงเข้าแล้วยังไม่ตื่นเลย
เออแสงเขาดูหน่อยเอ้า แสงเขาดูดูหน่อย ตาแจ้งนะ
เอ๊ะยิ้มยิ้มยิ้ม เอายิ้มเอายิ้มเอายิ้ม
อ่ะ เรียบปากอยู่ด้วยน่ะ อ่ะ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 นอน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 อ่ะอ่ะกินน้ำกินน้ำนมกินนม นมนมนม
ทำไมน้องขายาวจัง
อืม มัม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 
กินไหมป้าตุ่ม
ยัง ยังดูดไม่เป็น
หยุดบ่
จุกเลย อ่ะดูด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 ตุดตุดเลย
อย่าถ่ายเห็นพี่นะ
ดูดดู ดูดดู ดูดดูดูดดูดดูดดู
ลืมตานิดๆหน่อยๆ
นอนกินทันที <laughs> บ่ลืมตาเลย หืม อ่ะกิน เดี๋ยวปุ๊บกินนมเอานะเอา ดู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  ลุกลุกลุกกินนมเร็วเร็วลุกลุกลุกเร็ว ขึ้นกินนมเร็ว ลุกลุกลุก เร็ว
กี่นาทีละสอง
ขึ้นกินนม
สามนาทีละ หิวแล้วจิวะ
พี่ว่าเอ้ยลูกกินนมเร็วลุงบินอยู่เป็นไง
โดนยุงกัดเมื่อคืน
อืม
ไม่นอนเอง
อืม
ยุงเลยมากัดเลย
อืม อืมมาละ นมหกบ่ หกหกนะ
หกนะ
หกนะ
ยศนี่
อืม อืมถอนหายใจ ถอนหายใจฮือหนึ่งฮะ ฮะ กินนมกับนอนกินนะฮะ อืม
เป็นอะไรจิวะ
อืม
จิวะ
ยี่หวา
เดี๋ยวเขาเรียกว่าจิวะ
ไม่ยี่ยอยักษ์ ยี่หวายี่หวา ตื่นกินนมแล้วลูกตื่นเร็ว